สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ อัน มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะ ก็บ่ได้ไปไสเนาะ <laughs> ฝนตกรินๆอากาศเป็นตานอนดีเนาะมื้อนี้เนาะ สาวเพ็ญก็ ขอสบายดีทั้ง เอ่อผู้ติดตามสิบเจ็ดคนแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ผู้ติดตามสิบเจ็ดคนแล้ว มื้อนี้ก็สาวเพ็ญก็ บ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้ บ่ได้ไปไสก็อยู่เรือนนั่ง เย็บผ้า นั่งเย็บผ้าเล่นๆเนาะจ้ะ อันสาวเพ็ญสิ ต่อคลิปเนาะต่อคลิปหลังจากที่ว่าคลิปแนะนำตัวนะ คลิปแนะคลิปแนะนำตัวว่า เป็นคนอยู่ไสอยู่ไสสิเนาะ มื้อนั้นก็ยังบ่ทันได้บอกว่าเป็นคนอยู่ไสเนาะเป็นคนอัน ที่จริงแล้วสาวเพ็ญนั่นเป็นคน ท่าแขกเนาะเป็นคนท่าแขกเป็นคนแขวงคำม่วนอืม เป็นคนท่าแขก บ้านเดิมก็อยู่ท่าแขกอยู่บ้านจอมทองหั่นแหละจ้ะ เออสาวเพ็ญก็สิ มื้อนี้สาวเพ็ญก็สิมา อ่านสอน เว้าภาษานำเนาะเว้าภาษาอ่าเว้าเว้าภาษา เขมรนำเนาะสาวเพ็ญน่ะเป็นสามสามภาษาเลย ภาษาเขมรภาษาไทยภาษาลาวนำเนาะ สิ อันนั้นสิมา เอาวันละคำก็ได้เนาะภาษาเขมรเนาะ แต่เว้าถึง อ่าสิมาเล่าเรื่องให้ฟังเออสิมาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ฟังว่า ชีวิตสาวเพ็ญนั่นคือ คือได้เข้ามา เมื่อมาอยู่พีเนาะคือมาอยู่เมืองไทย ที่ที่ได้เข้ามาอยู่พีก็ย้อนว่าความลำบากนั่นแหละพี่น้อง มาอยู่มาอยู่ ที่ได้มาอยู่พีก็ย้อนตัดสินใจมากก็ มาย้อนความลำบากบ่พอใจเนาะอยู่พุ่นเนาะอยู่เมืองลาวเฮาก็ได้ บัดนี้ สาวเพ็ญก็บ่แม่น อันนั้น เป็นประชาชนคนธรรมดาเนาะที่นี่ก็ การอยู่การ อยู่อันหยังมันก็แพงหั้นนะเออทุกอย่างมันก็แพง บัดนี้ก็เลยมีพี่น้องมาทำงานอยู่เมืองไทยก็เลย ตัดสินใจมานำเพิ่นเนาะมานำเพิ่นก็เฮ็ดหนังสือหนังสือมา มาก็ มาทำงานแม่บ้านอู้ตอนมาหั่น ไห้ ไห้ ไห้ไห้คิดเบิ่งอ่ะถ้าถ้าไผถ้าไผเคยมา เมืองไทยเนาะ อันไห้ตั้งแต่ ออกจากเรือนจนฮอด จนฮอดอันกรุงเทพเออจนฮอดกรุงเทพฮอดอัน แถวไสเนาะอันฮอดอันอีหยังสถานีหมอชิตเพิ่นน่ะนะ ไห้ ไห้อยู่ในรถเขาจนว่าเป็นหยัง สาวเพ็ญก็ไห้จน ตาแดงตาดำเนาะไห้จักน้ำตามันมาแต่ไสไห้ไห้คิดฮอดเรือนคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอด คิดฮอดลูกคิดฮอด พี่น้องญาติพี่น้องหั้นนะไห้โอ้ยเว้ามาแล้วก็อยากสิไห้ อัน คิดฮอดแบบคิดฮอดพี่น้องหั้นนะ คิดว่าแนวแนวสาวเพ็ญบ่เคยบ่เคยอัน บ่เคยหนีจากบ้านจักเทื่อทีนี้มาตัดสินใจมาก็ไห้ตอนนั้นก็เป็น มาทำงานแม่บ้านก็พี่น้องอะแหละพามาถ้าคนอื่นพามาก็บ่เชื่อใจดอกเออแต่อันนี้พี่น้องพี่น้องของแม่เนาะพามา ทีนี้ก็มาก็ไปทำงานแม่บ้านก็ได้เดือนตอนนั้นก็ได้เดือนหนึ่ง สามพัน เออตอนนั้นน่ะเงินเดือนน้อยน้อย ตอนนั้นปีนั้นน่ะได้เงินเดือนเดือนหนึ่ง สามพันก็มา มาก็ อัน ทำงานกับ อยู่กับนายจ้างก็ประมาณ จักเดือนประมาณ เก้าเดือนเกือบเกือบปีหนึ่งเนาะทำงานแม่บ้าน ที่นี่ก็ หนีออกจากหัน <laughs> หนีออกจากหันเงินเดือนบ่ขึ้นจักเทื่อแต่ว่าพูดถึงว่าเงินเดือนบ่ขึ้นจักเทื่อแต่ว่านายจ้างเพิ่นก็ใจดีเนาะเออใจดีแฮงเออ ใจดีแฮง ก็ยังคิดฮอดเพิ่นอยู่เท่าซุมื้อนี้แต่ว่าก็เออ แต่ที่นี่ก็ นายจ้างเพิ่นก็ดูแลเป็นพิเศษเออดูแลเป็นอย่างดีแหละเนาะมันมันก็มาทำงานก็ บุญบุญเฮาแน่เพราะว่า นายจ้างก็บ่เฮ็ดคือบ่เฮ็ดคือเฮาเป็น แม่บ้านหั้นนะเฮ็ดคือเฮาเป็น เป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งนะเออ ก็เพิ่นก็จบจบอยู่ดีดีอยู่จ้ะดีดีมากๆที่นี่ก็เลย แต่ว่าถามว่า เพิ่นดีหลายแล้วเป็นหยังคือคือหนีออกคือคือออกมาหั้นนะก็ออกมาก็ญ้อนว่า เงินเงินเพิ่นบ่ขึ้นให้ <laughs> เพราะว่าเฮามาทำงานหาเงินเนาะเออเฮามาทำงานหาเงินเงินเพิ่นบ่ขึ้นให้เฮาก็เลยเฮาก็เลยออกเออเฮาก็เลยออกแล้วก็ไปหาเฮ็ดงานออกไปหาพี่น้องแล้วก็หาเฮ็ดงานใหม่ หาเฮ็ดงานใหม่ก็ได้งานเย็บผ้าเออเย็บผ้าม่านได้ได้งานเย็บผ้าม่านก็เออผ้า คือจังเจ้าของมักเนาะเอองานเย็บผ้าก็เลย ก็เลย มาเฮ็ดงานเย็บผ้าได้เดือนหนึ่ง ห้าพัน ห้าพันหรือ สี่พันห้า นี่แหละประมาณนั้นอืมประมาณนั้น ก็เป็นกันบ่อยากจื้อปานใดแล้วเนาะ อันที่นี่ก็ เฮ็ดงานอยู่หั่นก็พอดี พอดี เขาก็บ่ ก็มีมีมีคนมาจีบเนาะบัดนี้ <laughs> ก็มีคนมาจีบมี เออก็ตอนนั้นก็อายุประมาณเท่าใดนึง ยี่ยี่ ยี่สิบเท่าใดวะ ยี่สิบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละเนาะประมาณนี้เออ ทีนี้ก็มีคนมาจีบกับบัดนี้ก็ มาจีบสองคนเออสองคนแต่ว่าก็บ่มักเขาดอกว่าเออ ก็แบบว่าก็เลือกเลือกหั้นนะเนาะเออเลือกเลือกเพราะว่า ก็เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเนาะทีนี้ก็เลย ก็เลย เบิ่งว่าเออ คนที่เข้ามาในชีวิตก็เป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ อืมทีนี้ก็ มาถือมาถืกชะตาคนขี้เหร่กว่าหมู่ก็คือไอ้ซีดนี่แหละค่ะ <laughs> มาถืกชะตาคนขี้เหร่กว่าหมู่ก็คือไอ้ซีดนี่แหละ บัดนี้ก็ ก็ ก็มีแต่คนแบบ อันนั้นเนาะมีแต่คนแบบ อะไรนะเขาเขาเรียกว่าอะไร มีแต่คนว่าเออเหมาะสมกันโน่นนี่นั่นเออก็เลย ก็เลย อยู่ดูใจกันดูใจกันประมาณ เกือบปีหนึ่งเนาะเออ จีบจีบกันไปจีบกันมาประมาณปีหนึ่งทีนี้ก็ก็เลยตัดสินใจอยู่นำกันเอออยู่นำกันก็โดยที่ เออ อยู่นำกันก็ ทีนี้ ชีวิตชีวิตก็พลิกผันพี่น้อง <laughs> ชีวิต อันตอนมาทำงานก็ส่งเงินให้พ่อให้แม่อยู่ได้ล่ะเออ ก็ พอมีแฟนปุ๊บมันก็บ่มีเนาะงานก็ตกเนาะโอ้ยจะมาชีวิตแบบ คือมาแบบ จั่งใดล่ะ ทีนี้ งานก็ตกแล้วก็สุขภาพสาวเพ็ญก็ บ่ค่อยแข็งแรงเนาะบัดนี้ก็ไปๆมาๆระหว่าง อันแต่ว่าทุกเดือนก็ต้องต้องต้องไปต่อหนังสือเนาะต้องไปต่อหนังสือทุกเดือนตอนนั้นสาวเพ็ญเฮ็ดเฮ็ดพาสปอร์ตเข้ามา ทีนี้ก็ ไปๆมาๆไปๆมาๆทีนี้ไปๆมาๆหลายงานงานมันก็บ่ บ่เป็นปกติเนาะจ้ะอืมเป็นบ่เป็นปกติ ทีนี้อยู่นำกันอยู่พระรามสองนั่นแหละ <laughs> อยู่แถวสะแมดำนั่นแหละจ้ะ ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ อ่าอยู่นำกันก็ ชีวิตก็พลิกผันอัน ตกงานตกหยังเนาะบัดนี้เนาะเงินทองก็บ่มีเนาะบัดนี้ <laughs> เงินทองบ่มีทีนี้ก็สุขภาพบ่แข็งแรงสาวเพ็ญก็กลับบ้านอืม กลับบ้านกลับบ้านแต่ กลับไปกลับไปทีละครั้งนั่นนะกลับไปเป็นปีเออเป็นปีจึงจึงกลับมา แต่พูดถึงว่า ความสาวเพ็ญอาจจะเอาความฮักเป็นใหญ่บ่หรือจั่งใดเออก็มาเจอ พอมาเจอเพิ่นสาวเพ็ญก็บ่อยากมีไผเนาะบ่อยากมีไผบ่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกเนาะ บัดนี้ก็ เพิ่นก็สาวเพ็ญบ่อยู่เพิ่นก็สามีเพิ่นก็บ่เคยบ่คือบ่บ่มีไผหั้นนะเออเพิ่นก็มีแต่ สาวเพ็ญผู้เดียวเพิ่นก็โทรหากันตลอดเออก็มีหยัง ทีนี้ถ้าถ้าเปรียบเทียบไทยกับคนอื่นเขา ถ้าคนบ่อันนั้นอีหลีเขาก็อาจสิมีใหม่เนาะแต่ว่าเป็นอันนี้เพิ่นก็บ่มีใหม่ก็เลย อืมอยู่ๆกันไปอยู่ๆกันไปที่นี่ก็ แฟนก็ออกจากงานเนาะออกจากงานก็ตัดสินใจมาอยู่บ้านอืมกลับมาอยู่บ้านกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน ตอนแรกก็ ตอนแรกก็ชีวิตก็ โอ้จะสิอยู่ได้บ่น้อจั่งซี้นะอืม ก็เลย ก็สู้กันไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืมก็สู้กันไป ก็ แฟนก็ได้เฮ็ดงานเนาะ ก็ตอนนั้นก็เงินเดือน สี่พัน กลับมาอยู่บ้านอืม เงินเดือน สี่พัน ก็ ก็มันก็บ่พอกินสาวเพ็ญก็เลยว่าโอ้ชวนชวนแฟนนะลาออกจากงาน ลาออกจากงานก็ ก็ ก็ว่า ไปสิไปอยู่เมืองลาวว่าซั่นซะอืมสิไปอยู่เมืองลาว สิไปหาเฮ็ดค้าขายหยังอยู่เมืองลาวแต่ที่นี่ก็ พ่อเป็นคนฝากให้เนาะก็เลยว่าบ่กล้าออกก็เลยก็พากันสู้ <laughs> พากันสู้สู้ สู้ก็ ชีวิตก็ จั่งซี้ล่ะลุ่มๆดอนๆพอมีเงินแหน่จักหน่อยก็ล้มป่วยเข้า เข้าโรงบงโรงบาล สุขภาพสาวเพ็ญเองนะคะ อืมก็บ่ค่อยบ่ค่อยแข็งแรง ก็เลย ก็ชีวิตก็เป็นจั่งซี้ล่ะมัน เนาะ ยังว่าสิมีไผคือคือเฮาอยู่บ่ แต่ว่า ก็ยังนับถือแบบ ความฮักเป็นใหญ่ <laughs> เอาความฮักเป็นใหญ่ แต่ก็แม่นอยู่ดอกเนาะค่ะความฮักมันกินบ่ได้แต่ว่า แต่ว่าถ้าเฮาอยู่กับไผแล้วเฮา สบายใจสุขใจเฮาก็เลือกที่จะอยู่กับ อยู่กับมันเนาะอยู่กับสิ่งนั้นเนาะอยู่กับ นั้น ถ้าอยู่อยู่แล้วมีสุขใจถึงบ่มีเงินมีทองเฮาก็ เฮาก็อยู่ได้จั่งซี้นะถ้าอยู่อยู่แบบ ร่ำรวยแล้วเฮา ลำบากใจเฮาก็ อยู่บ่ได้เนาะค่ะเนาะมันก็เฮ็ดให้บั่นทอนสุขภาพจิตเนาะ อืม แต่ที่นี่ก็ ก็ อดทนไปสู้ไปเรื่อยๆเนาะก็ ก็ สู้ไปนี่ล่ะคุมื้อนี้เออ ซุมื้อนี้ก็ สาวเพ็ญก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็นั่งอยู่เรือน ก็มีแต่แฟนไปเฮ็ดงานเนาะ เออมีแต่มีแต่แฟนไปเฮ็ดงาน คันคันเว้าเรื่อง อดีตมาแหละ มีแต่อยากสิไห้ <laughs> นี่ล่ะอยู่เรือนก็มีแต่หน้าที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอืมถ้าสามีมา ตอนเช้าก็ตื่นมาแต่เช้าๆก็เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวห่อข้าวให้เพิ่นไปเฮ็ดงานนะจ้ะ อืมพอ อันนั้นก็เย็บผ้าว่างงานอันนั้น ที่นี่ก็ แต่ว่า พูดถึงว่า สาวเพ็ญยังสิ ยัง สิเฮ็ดคลิปแบบ ไป ไป แถวแถวที่สาวเพ็ญอยู่นี่ก็ มีบ่อนท่องเที่ยวหลายเนาะค่ะ มีบ่อนท่องเที่ยวหลายคือ ผาหมออีแดงอืมมันมันมันติดหั้นนะ ผาหมออีแดง อัน คือตอนนี้ก็เพิ่น สถานที่ใหม่ก็คือ คือกะบานกะไบเนาะค่ะแล้วก็มีน้ำตกสำโรงเกียรติมีน้ำตกห้วยจันทน์เนาะที่สาวเพ็ญอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีน้ำตกภูละออ และที่สำคัญสุดนี่ก็คือ ติดเขื่อนเขื่อนด่านไอเนาะเขื่อนด่านไอเฮา ที่เขื่อนเขื่อนตัวนี้ก็ได้อัน เป็นเขื่อนที่หล่อเลี้ยงชีวิต ของ ของชาวกันทรลักษ์เนาะ ชาวเกษตรกรเฮา ก็อยู่รอบๆเขื่อน ก็ มีสวนทุเรียนนำเนาะสวนทุเรียนภูเขาไฟก็ใกล้ใกล้ๆขุนหาญเนาะแถวจังหวัดเพ็ญอยู่เนาะ แถวแถวเพ็ญอยู่ก็สิมี ลาวมี มีลาวมี มีไทยแล้วก็มีคนเขมรนำเนาะค่ะเนาะเข้ามาอยู่หลายสัญชาติเนาะหลาย หลายชนเผ่าว่าซั่นซะ เออแถวแถวเพ็ญอยู่ก็สิมีเว้าเขมรนำเว้าภาษาเขมรเนาะค่ะ เออ เว้าภาษาเขมรก็สาวถามว่าสาวเพ็ญฟังออกบ่ก็ก็ออกอยู่อย่างอย่างเช่น ไปไสนี่ก็ เต้าหน้านี่นะเออเต้าหน้า มาแต่ไสก็มอปีนานี่นะ <laughs> อัน กินข้าวก็โฮบาย อืม ก็ก็ก็มีหลายคำอยู่ค่ะก็มีหลายคำเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ